สวัสดีครับ พบกับ
เฮ้ยอัดแล้วเหรอ
Minecraft Survival อี พี ที่
เก้า
เก้าหรือสิบ
ไหน
เอาดีๆ
เก้าเก้า
เก้า
อัดตอนไหนวะ
พบกับคุณมอสกายไฟและคุณสกายไฟนะครับ ผมก็เจอเกาะใหม่แล้ว เกาะนั้นแค่เป็นพักเฉยๆไม่ได้สร้างบ้าน
เขาไม่รู้ โถ่โอ้ดูสมบูรณ์อยู่มีหมูด้วย
เรามีบล็อกแตกต่างกันนะ เอาบล็อกหินก่อนแล้วกันนะ
ทำไม
เริ่มเลย
จะสร้างบ้านเลย
สร้างบ้านเลย
จะอยู่นี่ตลอดเลยเหรอ
ใช่ อุดมสมบูรณ์ดี
มันน่าจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้
ห้าหกเจ็ดแปด
เมื่อหมูไม่ไม่แดกเลย
หนึ่งสองสามสี่เฮ้ย มีหมูเยอะนะเว้ย
อืม
ห้าหกเจ็ดแปด แปด แปดเดียววะ อือโอเค หนึ่งสองสามสี่
เยี่ยมเออ
ห้าหก
เดี๋ยวผมหาเสบียงให้โอเคนะ
แปดโอเค แล้วแต่คุณเลย เอาไปสิบเลยดีกว่าล่ะ สิบ
เฮ้ยหมูแม่งแถวนี้แม่งไม่มีอะอุดมสมบูรณ์เลยว่ะ
สิบ เฮ้ยแลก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 
เฮ้ยดอกไม้นี่ก็ดี
โอเค หนึ่งสองสี่นะ แบบเปียบบูบี้บูบี้ บูบี้บูบี้
มันไม่ได้สร้างแต่บีไม่ได้เยกอ่ะ
โอ้ได้ผลผลิตแล้ว
เฮ้ยเจอถ้ำว่ะ
ช่างมันอย่าเพิ่งไปยุ่ง
หูใหญ่ด้วยเดี๋ยว
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวตัดฟอสมาให้แล้วกัน
สั่งสัญญาว่าเป็นนั่นเป็นครั้งนั้นที่เราจะไป
ลึกพอสมควรเลยนะ
ช่างมันเถอะ โอเค
อ้าว เดี๋ยวค่อยมาขุด
คุณมีประตูอีกอันหนึ่งไหม
เอาก็ประตูอยู่กับผมเนี่ย
เออ
เยอะเลย มีตั้งสามอันใช่ไหมวะ ผมสัญญาว่าผมจะไม่หลง บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ที่ไหน เฮ้ย
อะไร
ผมหลงอ่ะ
เห็นไหมไปไกลโซนอีกแล้ว
โอ้ไม่ได้ส่งนะ คุณตามหาผมหน่อย
โอ้โอ ไป รอแป๊บ
ไม่น่าสนเลยเรา
ลำ ลำลำ
โอเคผมเจอละไม่ต้องละ
โอเค
โอ้ยลงตั้งนาน
ขอบคุณบ้านที่ช่วยให้เราไม่ต้องไปตามหา
โอ้สร้างใหญ่ก็เห็นเลย มาหาเสบียงเสือกไปดันเจียนเฉย เราทำทำหน้าที่ไม่ดีเลย เดี๋ยวผมปักประตูให้
นั่นแหละมันค้าบยังไงวะ เอากล่องค้าบมาดิ
นะ
เอากล่องค้าบมา
นั่นแหละคืออะไร น้ำโยกเหรอ
สโตนสแลบอะ
มาแล้วโอ้เยอะไม่ดี
มาไวๆ จะเดินอ้อมบ้านทำไมเนี่ย ประตูบ้านก็อยู่แค่นี้
เออไม่อยู่
ของครับวางตรงนี้
อืม
นี่นี่คุณยินออกก่อน เออไม่ต้องไม่ต้องละ สแลบสแลบสแลบครับเป็นไงสแลบสแลบสแลบเออ อยากตายใช่ไหม
อืมไม่ได้ทำ หิวหรือเปล่า
หินอะไรจะ
หิวหิว
ทำกู
หิวหิว
ไม่
เอาคุณเอาเตาเผามาให้ผมหน่อย
ผมยังไม่ได้เอาเตาเผามา
เอาก็เตาเผาอยู่กับคุณไม่ใช่หรอ
เอาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเออใช่ โอ้แหลกแหลกแหลก โอเค นี่ปึ๊บปึ๊บถอย
วางของกันเลย <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจัดการเอง ไปใหญ่เลย
จะคาบสแลบมาสแลบสแลบสแลบทำไงวะ นี่สแลบอ่า
นี่
เอามาเยอะๆเลย
โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอ
นั่นแหละ ผมชอบสแลบ คุณมีหินอีกไหม
นี่แหละ
หินเก้าอันแบบเนี้ย
โอ้อยู่ในหีบ นี่หยิบเอาเลย อ๋อหินแบบเนี้ยเหรอ มีมีไม่ได้เอามา
มันต้องใช้บล็อกแบบไหนกันแน่วะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มที่นี่ดีกว่า
ถึงจะทำสแลบได้
ทำฟาร์มดีกว่า มี seed ไหมวะ seed ก็ไม่มีชิบหายแล้วไง
สแลบไม่นะสแลบ สแลบอยากจะฆ่าไป สแลบคุย นี่ไงสแลบสแลบสแลบต้องใช้หินแบบนี้ แล้วต้องค้าหินแบบนั้นก่อน
บอกให้เอาขยะไปแช่เว้ยเฮ้ย
หินแบบไหนวะ โอ้ย สแลบ สแลบใช้หินแบบนี้เหรอ สแลบใช้หินแบบนี้อันนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ มันต้องใช้หินแบบไหนกันแน่ หินที่มันเรียบอะมีหินเรียบไหม
หินเรียบไม่มี ผมไม่ได้ขุดมา
หินเรียบอ่ะแค่นี้ก็พอ เออคุณเผาอะไรอยู่เนี่ย
เผาไก่เอ้ยเผาเนื้อ
แค่นี้ก็จะไม่พออยู่แล้ว
อะไรไม่พอ
สแลบ
คุณให้ผมทำอะไรเพิ่มไหมล่ะ
คุณมีสแลบไหมล่ะ
ถ้าแบบ อย่างเงี้ยเหรอ
อืมที่มันแบนๆน่ะ
โอ้ไม่มีหรอก
นั่นแหละนั่น
ก็อยู่ที่บ้านเก่าหมดเลยอะ
เออ
<laughs> ไม่รู้ว่าจะใช้อะ แล้วมันทำด้วยอะไรหินเหรอหินอย่างเดียว
หินเรียบ
โชคดีนะคุณมีมา
ผมคราฟเอาเอง ไม่รู้ผมเอาหินเรียบมาจากไหน สงสัยเป็นโชคชะตาละมั้ง ตุ๊ดไม่ใช่ละ เข้าตัวนึงช่างมัน
เฮ้ยใกล้มืดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอไหม
รอพี่ก่อนไอ้น้อง เบรบบืบ เอามาแบบเยิบเยิบ
กี่นาทีแล้ว เอ้ยมันหล่นอันนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อให้ โอเคเสร็จพอดี
แปดนาทีแล้ว
พอ
โอเค
โอเคอีกเจ็ดนาทีพอ
บึ๊บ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 
เออประตูประตูเออประตูอยู่ไหนวะ
ก็ไหนบอกว่าคุณอยู่กับคุณไง
ไม่อยู่แล้วอ่ะ
อ้าว อ้าว
เอ้ยจริง
อ้าว อ้าว
ไม่ต้องจะสร้างประตูนี้ ชิบหาย
วางอะไรเยอะนักหนาเนี่ย หินเรียบมันครับยังไง สโตนหมดแล้ว slab หมดแล้ว ครับ slab แบบอื่นก็ได้วะ มา slab แบบนี้ก็ได้ บอกเป็นอย่างดอก นี่ slab แบบไม่เรียบ slab แบบหยาบหินหยาบ
สรุปเขาสรุปเขาจะด่าไหมเฮ้ยเขาจะเบื่อไหมเนี่ย โอ้ย
โทษโทษโทษจะวาง slab
โอเคตอนนี้เรามีเสบียงเพียงพอแล้วครับ
โอ้ slab ยังไม่พออีกเหรอ อือ คงจะเหลือใช่หรือไม่ก็พอดี
ผมว่าน่าจะพอนะ
เออพอ เหลือด้วยซ้ำอ่ะ เออ เหลือ หนึ่งห้าอัน
ผมจะต่อเติมให้มันสวยงามหน่อย
ต่อเติม ต่อเติมอะไรดี
เนี่ยเอาต่อตรงนี้เอาเอาต่อเอาต่อเอาต่อตรงนี้ออก
ไหน
เนี่ยต่อตรงนี้ออกแล้วต่อต่อ
อะไร
ให้มันเนี่ยต่อตรงนี้ให้มันต่อให้มันแบบให้เป็นแนวเดียวกันอ่ะหกอันใช่ไหมมีอยู่ห้าอันโตเฉย
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคห้าพอดี
ต่อให้ ต่อต่อให้มันไปครึ่งนึงอ่ะ
ห้าพอดี
เนี่ยอันที่หกตรงนี้ได้ก็ได้นี่
อืมเอาแบบนี้มันห้าพอดี นี่ เข้าใจไหม แบบนี้แหละช่างมันเถอะไม่ต้องสวยหรอกบ้านเราอยู่เอง
ก็ถือว่าโอเคเยี่ยมเหลือเหลือกี่อัน
เดี๋ยวของเก็บก่อนไง นี่มี นี่มี
โอเคตอนนี้เราจะไปทำอะไรดี
นอนก่อน ภารกิจของเราคือนอนก่อนแค่นั้นแหละ แล้วเราค่อยมาทำฟาร์มพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ของ
ของมันอะไรไหมครับ
อ้าว <laughs> ตอนนี้กี่นาทีเจ็ดนาทียัง
สิบเอ็ดนาที
โอเคอีกสี่นาทีพอ
ไม่พอ
พอ
ไม่พอ
ต้องพอ
ไม่พอ
ต้องพอ
ไม่พอ
ต้องพอ
ไม่พอ
จะดื้อ โอ้ยผมนอนรอเป็นชาติแล้วคุณ
มึง
ไม่นะ
ไม่มีที่กัน
พอแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยายทีแม่กษัตริย์
ทำคลิปที่สิบต่อได้ไหม
ไม่เอา
<laughs>
เก้าพอ
สิบ
เก้า
สิบ รวมกันเป็นสิบเก้าจบ
ไม่เอาโอ้โห แม่อัพขี้แตกขี้แตน
<laughs> ตลก
ลบปืนลบหมดคาวตีแม่
<laughs> ตลก ไม่รู้ท่านผู้ชมตลกด้วยไหม
โอ้ผมต้อง
เย่เขาแก้บั๊กแล้วเว้ย
ยังไง
บั๊กน้ำไหลไง นี่คุณดู นี่คือน้ำอมตะ <laughs>
คุณมีเมล็ดยังไง
เหนือเหนือ มาเดี๋ยวผมทำเอง เออ คุณเตรียมนั้นมาดีมาก ครับ ครับ เดี๋ยวขอตักน้ำมาเพิ่มก่อนแป๊บนึง
ทำเป็นห้องฟาร์มไปเลยนะคุณ ทำเป็นห้องฟาร์มไปเลย ทำช่องไปอีกทำช่องอีกน้อยเกิน
ถอยถอยถอย หน่อยเกินนี่
อืม
มันหน่อยเกินนี่
อืมนี่แล้วก็อย่างนี้ต่อ เป็นหลายแถว
น้ำไหลไฟก็ดับ น้ำไม่ดับไฟก็ไหล
โอเค
โอเค แค่นี้แหละ
แถวหนึ่งแถวสุดท้าย
อืม
นี่โอเค
ถอย
ปลูกได้กี่แถววะสามแถวเลย
โอเค
เมล็ดยังไม่มีเลย
แต่ผมมีน่าจะอยู่ในหีบ